แม่ใหญ่ละมาแต่เลี้ยงควาย นะครับ แม่ใหญ่มาแต่เลี้ยงควายบ่
นั่นแหละ
จักปีแล้วเจ้านั่น
จัก
จัก <laughs> ทางแบ่งหลักซาวนี่ชื่อบ้านอีกชื่อหนึ่งก็คือบ้านเวียงคำนะครับ ตอนนี้ เราเดินทางมาจาก ขุนกองแลงนะครับหม่องท่องเที่ยว จากตาดวังเยี่ยมนะครับ กำลังจะเดินทางออกไปทางเมืองหินบูนหมดแล้วครับ ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศ ขากลับให้เบิ่งนะครับ ตอนนี้กำลังลงภู วิวบรรยากาศภูเขาก็สวยงามครับ ทางเข้ามา ตาดวังเยี่ยมหรือว่า ขุนกองแลงนะครับสถานที่ท่องเที่ยวตอนนี้เพิ่นกำลัง ปิด ก่อสร้างปรับปรุงมาเจ็ด แหล่งท่องเที่ยวให้ครบวงจรบ่ว่าจะเป็นเฮือนพักหรือว่าจะเป็นร้านอาหารนะครับ เพิ่นก็เลยบ่ให้เข้าไปช่วงนี้ ก็เลยบ่ได้เข้านะครับก็เลยได้กลับออกมา สิกลับออกมาเมืองหินบูนนะครับ แยกจากเมืองหินบูนเข้าไปก็ประมาณ20โลนะครับเข้าไปขุนกองแลงหม่องท่องเที่ยวนี่ แต่ทางก็ ดีอยู่ครับ ทางกับลาดยาง สามารถมาได้นะครับคนไทยจะมาเที่ยว หาดวังเยี่ยมกะ หม่องท่องเที่ยวหม่องเล่นน้ำ น้ำใสเย็นดีครับ ถ้าเป็นคนไทยกับมาขับรถมากับ มายามมื้อเช้ากลับยามมื้อแลงก็ได้ครับ มาจากทางนครพนม แถวนี้มันก็มีสวนยางนะครับสวนยางสวนมันแถวเมืองหินบูนนี่สวนยางก็สิมีหลายนะครับ เก็บภาพบรรยากาศยามมื้อแลงให้เบิ่งนะครับอยู่ ทางไป ขุนกองแลงนะครับเมืองหินบูนนะครับ แม่ใหญ่ละมาแต่เลี้ยงควาย นะครับ แม่ใหญ่มาแต่เลี้ยงควายบ่
นั่นแหละ
จักปีแล้วเจ้านั่น
จัก
จัก <laughs> บ่ฮู้จักอายุเจ้าของเลยติ
จัก
โอ้นี่ครับเรายังแข็งแรงอยู่เด้อครับไปเลี้ยงควายได้สบายไปเลี้ยงอยู่หน้าบ่แม่
เลี้ยงทง
เลี้ยงทงพุ่น มาเลี้ยงจังซี่คู่มือบ่
กูมา
โอ้ยลูกหลานไปไส
หัวนั่นแหละ
คือบ่ให้เขามาเลี้ยง ฮะ เขาบ่มาเลี้ยงให้บ่
เขาบ่มา
โอ้เขาบ่มาเลยเจ้าเลยได้มา นี่ครับ โอ้เรา สู้เลยครับ
มาเด้อ
อยู่บ้านใดแม่
บ้านนี่
บ้านนี้บ้านหยัง
บ้านผาแดง
บ้านผาแดง
นั่นแหละ
นี่ครับเราอยู่บ้านผาแดงนี่ครับบ้านทั้งนานี่แหละครับ นี่ครับบรรยากาศยามมื้อแลง เห็นผู้เฒ่าเพิ่นว่าแต่เลี้ยงควายวิถีชีวิตของพ่อแม่พี่น้องทั้งสปป.ลาวเฮาเพิ่น ยังแข็งแรงนะครับแล้วก็ได้ ไปเลี้ยงควายลูกหลานมีอยู่แต่เขาบ่มาว่าซั่นละว่า นี่ครับเห็นภาพบรรยากาศนี่ก็เลยจอด รถรีวิวให้กับพ่อแม่พี่น้องเฮาได้เบิ่งกัน เมื่อคืนนี้เฮาพักอยู่นี่นะครับ ห้องพักบ้านคำแก้วนะครับเมืองหินบูน ตอนนี้ก็ได้เวลา3 โมงกว่าๆแล้วนะครับ เราก็เตรียมพร้อมที่จะเดินทางแล้วนะครับนี่ครับให้เบิ่งบรรยากาศห้องพักที่ห้องพักเมื่อคืนนี้นะครับ ห้องแอร์ครับคืนละ 150,000 กีบนะครับ 150,000 กีบกับประมาณ220 บาทนะครับหรือ230นี่แหละครับ เราก็สิ เดินทางต่อแล้วครับบ้านนี้บอกกระเป๋าของเราเตรียมพร้อมแล้วนะครับ อยู่บ้านคำแก้วเมืองหินบูนนะครับว่าจะไปทางเมืองคูนคำไปทางเมืองคำเกิดหมดแล้วครับ ตอนนี้เขาเตรียมพร้อมแล้ว รถจักรกระเป๋าเรียบร้อยนะครับ รถจักรเขาก็เตรียมพร้อมแล้วนะครับ เราก็จะเดินทาง ครับถนน เส้นนี้ก็จะไปพุ่นละครับไปเวียงจันทน์พุ่นละ ไปปากสั้นไป เวียงจันทน์ คอยติดตามเส้นทางการเดินทางของเขานะครับ ว่าสิไปฮอดเมืองคูนคำตอนใดนะครับถ้าไปเที่ยวชมเมืองถ้ำกองลอยอีกเทื่อนึงนะครับ วันนี้อาจจะไปพักที่เมืองคำเกิด แต่ยังบ่รู้นะครับยังบ่แน่ใจ เดี๋ยว เบิ่งสถานการณ์เบิ่งเวลาก่อนนะครับ โทรศัพท์ผมก็ เน็ตก็ใช้บ่ได้ครับ เพราะว่า ผมว่าสิมาเติมเงินอยู่ นี่ละ บ้านคำแก้วนี่ละ แต่ว่ามาหาแล้วซิมเฮียนะครับซิมหลักหา ว่าสิซื้อซิมหลักเก้าใส่ไหม ก็บ่ได้ครับ เพราะว่า ผมบ่ได้เอาพาสปอร์ตมา เพราะว่าพาสปอร์ต ร้านเช่ารถจักรเขายึดไว้นะครับ ก็เลยลงทะเบียนบ่ได้นะครับเลยซื้อซิมใหม่ก็บ่ได้ ผมก็เลยต้องอาศัย Wi-Fi ตามห้องพักตามเฮือนพักนะครับ ยามมื้อแลง ทำการ ตัดต่ออัปโหลดคลิปลงเฟซลง YouTube เอาซั่นละแม่นแล้วเลย <laughs> ผมแล่นมาฮอดเมืองหินบูนแล้วผมจัง หาซิมบ่เห็นนะครับ อาทิกลับไปเอาพาสปอร์ตอยู่เมืองท่าแขกก็มาไกลแล้วครับ 30-40 โลแล้ว ก็เลยบ่กลับนะครับ ก็เลย อาศัยยามมื้อแลงเข้าเฮือนพักแล้วก็จัง ขอเชื่อม Wi-Fi กับเขาแล้วก็ จังมีเน็ตนะครับ จังอัปโหลดคลิปได้นะครับ นี่คือแม่น้ำหินบูนนะครับนี่ครับ นะครับ ผมไปชมวิวบรรยากาศแม่น้ำหินบูนนะครับนี่สะพานข้ามแม่น้ำหินบูน ก็สิไหลลงไปน้ำโขงคนละครับนี่ครับ ข้างนั้นก็จะเป็นเขื่อนผลิตกระแสไฟฟ้าอีกหม่องหนึงนะครับ สำหรับแม่น้ำหินบูน ก็สิไหลลงมาพี่ละครับ ไหลลอดสะพานไหลลอดขัวตัวนี้แหละครับ ก็สิไหลลงไปน้ำโขงคนละครับคุณ ไหลลงไปน้ำโขงทางอำเภอท่าอุเทน เหลียวมาจากอำเภอท่าอุเทนจะเห็นเนาะครับแม่น้ำหินบูนนี่ ทางนี้ก็จะไปเวียงจันทน์ ไปปากสั้น ไปไซสมบูรณ์ไปเสียงขวางนะครับขึ้นไปทางเหนือพุ่นละครับ มาจาก ทางนี้มาจากเมืองท่าแขก มาจากสวรรณเขตนะครับ นี่คือสะพานข้ามแม่น้ำ หินบูนนะครับ หรือว่าขัวข้ามแม่น้ำหินบูนละ ผมเดินทางผ่านมาอีกเทื่อนึง สิไปทั้งเมืองคูนคำพุ่นละผมก็ได้ สิขึ้นทั้งเมืองคูนคำขึ้นเมืองคำเกิดพุ่นละ จังสิอ้อมไปทั้งเมืองหน้ากาย เส้นทางท่าแขกลูมพุ่นละครับ อ้อมไปทั้งเมืองหน้ากายแขวงคำม่วน
เป็น FC เจ้าอยู่
ว่า มาพ่อ นะครับแม่ค้าเพิ่นขายปลาอยู่ ข้างแม่น้ำหินบูนนี่ครับ เพิ่นได้ปลาขึ้นมาแล้วเพิ่นก็มาวางขายอยู่ข้างทางนี่ ผู้ใดเดินทางมาทางเมืองหินบูนสิไปทางปากสั้นกับ มาได้นะครับนี่ครับอยู่ข้างสะพานนี่อยู่ใกล้ๆกับขัวนี่แหละใกล้สะพานนี่แหละแม่ค้าเพิ่นมาขายปลาโลละ20,000เนาะแม่ค้าเนาะ
20,000
20,000ก็ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ30 บาทครับ
ปลาใหญ่โล60 70
ปลาใหญ่โลละ60 70,000เนาะ นี่ครับ แล้วก็ว่าเราเป็น KFC ผมพร้อมได้นี่ <laughs> แล้วมาพ่อ KFC พร้อม นี่ครับลูกค้าเพิ่นกำลังมาเลือกเบิ่งปลา อ้าวฝุ่นทั้งฝุ่นแล้วก็ทั้งแม่พี่แล้วก็เศร้า ยุ่งเศร้าใหญ่อยู่กับปลาเรา <laughs> มีทั้งบักหอยกับมีเด้อ กำลังการต่อรองราคาตกลงซื้อขายกันละทั้งฝุ่น อ้าวนี่ครับ นี่ล่ะอยู่ใกล้ๆครับสะพานข้ามแม่น้ำหินบูนนี่แหละครับ
นี่ซื้อแล้ว
นี่ซื้อแล้วจักโลละจะใช่เนี่ยโลจักโลละนี่ตัวนี้จักโล
โลหนึ่ง
โลหนึ่งเท่าไหร่ล่ะ60,000
90
90,000อ๋อนี่ครับเป็นซื้อไปแล้วครับโลหนึ่ง90,000นี่ครับเขื่อนแม่น้ำหินบูนก็อยู่ใกล้ๆนี่นะครับนี่ปลาหลายหลายครับเหมือน แม่ค้าได้แล้วนับทุนแล้วล่ะต่อไปก็เป็นกำไรล่ะแล้ววะ <laughs> มีทั้งเงินไทยเงินกีบด้วยเรา
ยังบันเห็นเลยบันเห็นกำไรกับบันเห็น
<laughs> บันเห็นกำไรบ่ เดี๋ยวก็เห็นเดี๋ยวก็เห็นอ่ะ โชคดีโชคดี ขอบใจอะไรให้โชคให้หมานได้ไหมค่ะเด้อ
โชคหมานจังไร
ครับผมเอาให้โชคให้หมาน ไม่ได้ซอยผมจะเดินทางไกลไปเรื่อยๆพักน้ำเพื่อนพักผมหน่อย เอาให้โชคให้หมานเนี่ยขายดีๆเด้อแม่ค้า
โดยขอบใจขอบใจ
ครับผม แถวเมืองหินบูนทางสิไปทางแบงหลักซาวหรือว่าทางสิไปปากสั้นนะครับ ก็มีสวนยางหลายได้ครับอยู่แถวนี้ นี่ครับ ทางสิไปปากสั้นทางสิไปเวียงจันทน์นี่ครับ เมืองหินบูนนี่สิเป็น เมืองที่อุดมสมบูรณ์อยู่มีสวนยางสวนมันต้นหลายอยู่ครับ อยากคล้ายๆกับไทยอยู่ ครับ สวนยางก็เจ้ากับงามคือกันครับนี่ครับ สวนยางก็ได้กรีดแล้ว อยู่เมืองหินบูนนี่ก็อุดมสมบูรณ์ดีนะครับ มีสวนยางมีสวนมัน คล้ายกันกับไทยนะครับมีทั้งสองฝั่งครับ ทางนี้ก็สิไปเมืองท่าแขกไปสวรรณเขตไปปากเซ่ แถวนี้ก็เมืองหินบูนนี่ก็อยู่บ่ไกลจากไทยนะครับอยู่ใกล้ๆน้ำโขง ถ้าเป็นฝั่งไทยก็สิเป็นประมาณช่วงนี้ล่ะอำเภอบุงคาอำเภอบันแพง อยู่ประมาณนี้แหละครับ ทางนี้ก็สิ ขึ้นไปทางเหนือนะครับไปนี่ก็เป็นทางแบงหลักเศร้าแล้วก็สิไปปากสั้น ขึ้นไปไส้สมบูรณ์ไปเวียงจันทน์นะครับ ไปได้หลายเมืองครับไปเชียงขวาง ไปหัวพันก็ได้ ทางเส้นนี้นะครับ เก็บภาพบรรยากาศนะครับ พี่น้องเขาได้เบิ่งตามสายทางนะครับ พระเจ้าปลูกยางหลายนะครับแถวนี้ แถวเมืองหินบูนเนี่ย เอาเขาก็สิมุ่งหน้าไปพุ่นละครับ ไป ทางแบงหลักเศร้าละครับ ไปทางเมือง คูนคำเมืองคำเกิดหรือว่าจะไปทางปากสั้นก็คอยติดตามเบิ่งนะครับ ตอนนี้ผมเดินทางมาฮอดบ้านเวียงทองนะครับ บ้านเวียงทอง เมืองหินบูนนะครับยังเป็นแขวงคำม่วนอยู่นะครับยังเป็นเมืองหินบูนอยู่ช่วงนี้ เป็นบรรยากาศนะครับนี่ครับ วิวภูเขาสวยงามนะครับ สิมีตลาดน้อยอยู่นี่ ครับ สิมีตลาดอยู่ทางในนี่ เพิ่นเดินว่าตลาด ทวีทรัพย์นะครับ ตลาดทวีทรัพย์ ชมบรรยากาศภูเขานะครับ สวยงาม ตอนนี้เรามาฮอดทางแบ่งหลักซาวนะครับ เป็นเมืองปากกระดิ่งนะครับแขวง บริคำไซ ครับ บ้านทางแบ่งก็เป็นบ้านที่เจริญพอสมควรนะครับ ถ้าเลี้ยวขวานะครับมันจะมี สามแยกอยู่ทางหน้า เลี้ยวขวาก็จะไปเมืองคูนคำขึ้นไปเมืองคำเกิดนะครับ นี่คือ บรรยากาศ เมืองทางแบ่งหลักซาวนะครับ เพราะว่าที่เพิ่นเอิ้นว่าทางแบ่งหลักซาวนี่ก็เพราะว่า มันสิเลี้ยวแยกขึ้นไปทางเมืองคำเกิดหรือว่าเมืองหลักซาวนะครับ เลยเอิ้นว่าบ้านนี้เป็นบ้านทางแบ่งหลักซาว แต่ถ้าหลักซาวที่จริงนะก็อยู่พุ่นละครับ จากนี้ไปก็ประมาณจัก หลายโลอยู่ครับแปะ100 โลพุ่นละ ไป เมืองคำเกิดนะครับ ที่ เมืองคำเกิดชื่อว่าเมืองหลักซาวแท้นะครับ อันนี้เป็นทางแบ่งหลักซาวนะครับนี่เลี้ยวขวาทางนี้ก็จะไป เมืองคูนคำเมืองคำเกิดนะครับ ทางนี้ก็จะไปปากกระดิ่ง ไป ปากสั้นนะครับ เก็บภาพบรรยากาศ ทางแบ่งหลักซาวให้เบิ่งนะครับผมก็จะเลยพาไปเบิ่ง ชมเบิ่งตลาดทางแบ่งนะครับ ว่าเป็นจังไดคึกคักดีบ่เฮายังบ่เคยไปเบิ่งจักเทื่อนะครับ ตลาดนี้ เอาเดี๋ยวสิพาพ่อพี่น้องเขาไปเบิ่งตลาดทางแบ่ง หลักซาว มาฮอดแล้วครับตลาด ทางแบ่งเดี๋ยวพากันไปชมเบิ่งข้างในนะครับ บรรยากาศก็สีอึมครึมจักหน่อยนะครับคือฝนสิตกนี่แหละ ข้างนอกนี่ก็จะเป็นตลาดขายเสื้อผ้านะครับ ข้างในก็จะเป็นตลาดสดนะครับผมพากลับมาชมเมือง บรรยากาศตลาดทางแบ่งหลักซาวนะครับ นะครับพ่อค้าแม่ค้าสินค้าหลายแม่ค้าน้อยขายอย่างน้อยแม่ค้าน้อยนี่คือผู้จบผู้งามเลยนี่ลูกสาวบ่
หลาน
หลานบ่ว่าเป็นลูกสาวบ่แม่นดอกเราก็ยังผู้สาวอยู่ทั้งนั้นก็ได้ <laughs> วันมีลูกแล้วเนาะ นี่ครับตลาดหลักซาวตลาดทางแบงนะครับมาได้ครับนี่ สินค้ามีมากมาย นี่ครับ เห็นเบิ่งบรรยากาศ ทั้งนี้กับแม่ค้าขายน้ำเนาะเห็น
โดย
เรายิ้มพร้อมได้ยิ้มงามพร้อมอ้าวขายหลายอย่างเนาะแม่ค้าเนาะน้ำมีหลายชนิดเนาะเพราะว่าจะเป็นโกโก้เผือกชาเขียวนม
ขายน้ำ โดย ชานมชาเขียว
มีชาเย็นมา น้ำมะพร้าวมีเนาะ เอามาได้ครับตลาดทางแบงหลักซาว นี่ มีสินค้ามากมายหลายอันหลายอย่างแม่ค้าทั้งนี้แล้วก็กำลังทอดไปพร้อมบ่แม่ค้าขายขนมอย่างเจ้า
ขนมทอด
ขนมทอดนี่บ่
แม่น
เขาเดินขนมอย่างขนมไข่อย่างก็
ทอดมัน
โอ้ทอดมันตี
แม่น
ก้อนละจักพันล่ะ
ก้อน2,000
2,000นี่ครับมาแต่เป็นตาเสียบขนมเล่าทั้งทอดกล้วยก็มีทอดมันก็มี แม่ค้าก็มีแต่ผู้จบๆงามๆเด้ออยู่ตลาดทางแบงนี่ผู้นี้แห่งนี่คือกันนี่ <laughs> นี่
กองอีก
เราขายของหวานเนาะข้าวผัดของหวานอร่อยที่สุดในโลกของหวานเรา โรคเบาหวาน <laughs>
ลูกเบาหวานออกมา
สาวอย่างเนาะคือผู้จบผู้งามเนาะซื้ออย่างเนาะ
ชื่อนาง
สาวนางนี่ครับอยู่เราอยู่ตลาดทางแบงหลักซาวเด้อผู้ใดมาเที่ยวเมืองปากกระดิ่ง ก็สามารถมาเที่ยวได้นะครับ ตลาดทางแบงหลักซาว นี่อ้าวขอบใจอะไรได้อสาวนาง
โดย
ให้ขายดีให้ขายดีๆ ให้ชมเมืองบรรยากาศตลาด ทางแบ่งหลักซาวทางพี่ขายอย่างนอกคุณแม่ของหวานคือกัน
เจ้าสบายดี ไก่ของหวาน
อร่อยที่สุดในโลกคือกันโรคเบาหวาน <laughs> อันนี้แตงไทยหรือแตงลาวเนาะ
มักแตงลาว
แตงลาวโอ้หน่วยใหญ่กว่าแตงไทยเนาะ
แม่นแตงไทยน้อยๆเนาะ
เอาแม่นนี่รีบ่แตงลาวเด้
อันนี้แตงลาว
แตงลาวเด้อครับเด้อแต่ว่าคล้ายๆกับแตงไทย แต่ว่าหน่วยใหญ่กว่าแตงไทยเด้แม่นความลาวอีหลีล่ะ ทั้งพี่อาหารทางการเกษตรอยู่ทั้งพี่ แม่ค้าแล้วนั่งลีอยู่พุ่น เพิ่นก็ขายปลาเนาะแม่ค้า
มาซื้อซอยเด้อป่าเด้อ
เสียแบบ เป็นตอนหรือเสียแบบเป็นตัวก็ได้
โล 10 ขีด
โลละเท่าไหร่ก็
โลละ10ขีด
โลละ10 ขีด เบิดคำสิเว้าเลยข้อยก็ได้ <laughs> แม่นความเล่าล่ะ ตัว10 ขีดอ้าว ทางนี้แม่ค้าแล้วพี่แล้วก็หดผักเล่า หดอยู่นานแล้วก็ยังบ่พอมาหดอยู่ <laughs> อยู่แผงละอีกเนาะ อ้าวแม่ค้าทั้งนี้เป็นจังไดขายหยังน้อ เรากำลังสิเทิงแล้วเรานั่งบ่ไหวแล้วเมื่อยนั่งแล้วเนาะแม่เนาะ สิไปทางไล่ยาวแล้วบาดนี้ อ้าวพี่เราจัดเป็นชุดไว้ให้เรียบร้อยเนาะ กินหยังล่ะทั้งคน กินมี
มาเด้อ
เลยเชิญแซ่บครับ นี่ครับนอสารนอบุญเล่ามีหลายทั้งแม่ค้าทั้งนี้ของละไมสดตลอดครับ
ไม่ค้าทำแบ่งรักสาว
แม่ค้าทั้งแมงลักเศร้ากะสิเก่าแน่ก็แต่แม่ค้านี่ละ <laughs> ขายอยู่นี่หลายปีแล้ว <laughs> อ้าวให้โชคให้มาน
เจ้า
นี่เฮ็ดนางฟ้านางลมเล่ามีสมปลาปลาสมมีเนาะทั้งพี่นับทุนแล้วเว้ยบาทนี่
แม่น
บาทนี่เหลือแต่กำไรบ่บาทนี่ <laughs> บักแตงพันอย่างละหมุนหน่วยใหญ่ๆครับหน่วยใหญ่ๆยาวๆนี่ครับนี่นั่นนะ ขายจานละจักพันละไหมค่ะ
จานละซาว
20,000ประมาณ30 บาทครับตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ30 บาท มาได้บักเขือเราก็มีแต่หน่วยใหญ่ๆเนาะ เอาให้โชคให้หมานบักข้อแล้วก็มีอยู่ได้2 จาน <laughs> เห็ดพอแล้วก็ยังมีพี่ <laughs> มาได้ตลาดลักเศร้าตลาดทางแบงลักเศร้า บักข้อหวานเล่า แม่ค้าก็นั่งค้ำหัวเข่าหลับก็มี <laughs> นั่งถ่าลูกค้านั่นมาหลายกัน <laughs> นั่งเบิดสุธาแล้วเนาะ ค้าทั้งนี้ก็กำลังแกะกำลังกินอยู่หน่อไม้เนาะหน่อไม้กระแสนบ่แม่
เจ้านกกระแสน้เอาบ่เอาซื้อซอย
โอ หน่อไม้กระแสนเนาะแต่แม่ค้าทั้งนี้แล้วก็มีทั้งหอยก็มีเนาะแม่ค้า
จ้า
เราแกมันก็ถิ่นเด้อเราบ่ได้อยู่ได้เศร้าเด้อ บ่ได้อยู่ได้เศร้าตีนเศร้ามือได้เรา <laughs> แกมันก็ถิ่นมึงเนี่ยนะเพื่อจะได้จานหนึ่งเท่าใดล่ะแม่ค้า
5,000 กีบ
5,000 กีบ 5,000 กีบก็ประมาณ7 บาทครับประมาณ 6-7 บาท นี่ครับบ่แพง หอยนี่จะขั้นกว่าหอยจานละเท่าใด
เจ้า
20,000หอยหน้าเขาเนาะ ก็ประมาณ30 บาทครับตีเป็นเงินไทยนี่ครับ ก็บ่ได้บ่แพงมาได้ครับมาได้ สินค้าใหม่สดตลอด ขอบใจหลายแม่ค้าให้โชคให้มานเด้อ บรรยากาศครับตลาดทางแบงหลักเศร้าทั้งนั้นก็จะเป็นโซนขายเสื้อผ้าทั้งหน้าครับ ทางแบงหลักเศร้านี่ซื้อบ้านอีกซื้อหนึ่งก็คือบ้านเวียงค่ำนะครับ บ้านเวียงค่ำหรือว่าบ้านทางแบงหลักเศร้านะครับ มี อีกซื้อหนึ่งบ้านเวียงคำ ครับไปเบิ่งบรรยากาศนะครับบ้านนี่ก็เป็นบ้านที่ใหญ่บ้านเจริญพอสมควร บ้านเวียงคำครับ เดี๋ยวไปอีกจังหน่อยเขาก็สิกลับขึ้นทั้งหลังนะครับ เพื่อสิเลี้ยวไปทางเมือง คูนคำนะครับ นี่คือบ้านเวียงคำเป็น เมืองปากกระดิ่งแขวงบริคำไซ เป็นบ้านใหญ่บ้านเจริญมีธนาคารก็มีนะครับตู้ ATM มีหลายหม่อง ร้านค้าร้านขายของ มีหลายร้านครับเขาก็สิอวยกลับเพื่อสิเลี้ยวไปทางเมืองคูนคำนะครับ นะครับ เอาไว้กลับขึ้นมาแล้วครับ ฝนก็ทำท่าสิตก เอาสิไปเมืองคูนคำท่านบ่ล่ะ ฝนสิบ่ตกห้ามทางบ่ต้องฝ่าแลนิดนะครับ นี่คือบ้านเวียงคำหรือว่าบ้านทางแบงหลักเศร้า ที่เพิ่นเอิ้นว่าทางแบงหลักเศร้าก็ว่า มันสิแยกไปทางเมืองคำเกิดเมืองคำเกิดนี่คือเมืองหลักเศร้าครับ ก็เลยได้ที่มาของบ้านนี่ว่าเป็นบ้านทางแบงหลักเศร้า เพราะว่ามันสิแยกไปทางหลักเศร้าครับ เอาก็กลับขึ้นมาหา นี่แหละครับ กลับขึ้นไปหาแยกสามแยก สามแยกใหญ่ที่สิเลี้ยวไปเมืองคูนคำนี่แหละครับ เอาก็สิไปหา ใส่น้ำมันไว้ก่อนนะครับให้เต็มถังไว้เพราะว่าเขาจะเดินทาง ไปเมืองคูนคำกับไกลพอสมควรนะครับขึ้นเขาลงเขาหนทางเปลี่ยวพร้อมนะครับ ทางกับไกลพอสมควร เราต้องเติมน้ำมันให้เต็มถังไว้ นี่คือบ้านเวียงคำนะครับหรือว่าบ้านทางแบงหลักเศร้า นี่ครับปั๊มน้ำมันแล้ว เราต้องใส่น้ำมันซะก่อนนะครับ เต็มถังไว้กัน นี่แหละครับทางแยก ทางแยกไปเมืองคำเกิดหรือว่าไปเมืองหลักเศร้านะครับ เลี้ยวซ้ายไปนี่แหละครับ นี่ครับ เอาก็จะเลี้ยวไปนี่แหละครับไปทางเมืองคูนคำครับ เดินทางก็สิ โหดเนี่ยจังหน่อยขึ้นเขาลงเขา พุ่นละครับหอดเมืองคำเกิดหรือว่าเมืองหลักเศร้าพุ่นละทางเส้นนี้ เราเลยได้ตั้งชื่อว่าทางแบ่งหลักเศร้านะครับบ้านนี้ คอยติดตามเส้นทางการเดินทางของเรานะครับ สิไปหอดเมืองคูนคำตอนใด